บรรยากาศหลังเลิกงานครับผมมื้อนี้กะบ่ได้เฮ็ดไว้คือเก่าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตอนตี 5ครับผมนี่อาทิตย์นี้กะเข้ากะดึกเนาะ นี่ครับผม เงียบมิดซีรีครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ กลับมาพบกับบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมอาทิตย์นี้กะเข้ากะดึกพี่น้อง หยุดยาวนะครับผมหลังจากที่ว่าหยุดยาวเฮ็ดงานเมื่อนี้กับวันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่22แล้วนะครับผมวันพฤหัสละนะครับผมพี่น้อง ฮ้อนเบิ่งสภาพอากาศตอนตี 5นะครับผมพี่น้อง อันนี้ก็คือว่ามันเริ่มมืดมันยังมืดอยู่นะครับผมปกตินี่ตี 5นี่แดดเต็มฟ้าแล้วเด้นะครับผม อันนี้ก็คือว่า ไอ้ ถ้าสังเกตจังซี่นี่มันก็เริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับผมพี่น้อง แต่ว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับผมแต่ว่าสังเกตเบิ่งก็มากันช่วงตี 5นี่ ตี 5ประมาณตี 5 6 โมงยังเป็นจังซี่อยู่ถึงว่ามันเริ่มแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนประมาณ5 โมงแลงซี่ก็เริ่มจะบ่ค่อยเห็นแสงแดดแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างที่มืดไว้แล้วก็ค่ำมืดไว้แล้วก็แจ้งซ่านะครับผมพี่น้องก็คือว่าเริ่มสิเบิดหน้าร้อนแล้ว นะครับผมแต่ว่ามันก็ฮ้อนพุ่นละประมาณเดือน 9พุ่นละ เนาะประมาณเดือน 9พุ่นละครับผมช่วงไอ้สำหรับหน้าร้อนอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องเดือน 10ก็ อากาศก็กำลังสิดีนะครับผมเดือน 11เดือน 12ก็ เริ่มเย็นๆขึ้นแน่ละนะครับผม ฮ้อน เอ้าครับผม บรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผมบ่ได้ถ่ายคลิป หยุดยาวกับว่าสิไปหาถ่ายคลิปอยู่ก็บ่ได้ไปทางใดนะครับผมพี่น้อง โอ้ยนึกว่า บ่ได้ไปทางใดอีหลีเลยครับหยุดยาวเดี๋ยววันนี้ เราไปนำเส้นทางนำหมู่บ้านเขานะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งสวนผักผมพร้อมเดี๋ยวจะอัปเดตสวนผักผมซะเบิ่งนะครับผมพี่น้อง ว่างหยุดยาวว่างหันนี่ผักผมตายเบิดเลย นะครับผมผักเพียวก็ตายบักมะระก็ตายนะครับผม บักเชเล่นก็แห้งตายซื้อพี่น้องมันคือว่ามัน อย่างก็มันฮ้อนโพด มันฮ้อนครับอีหลีพี่น้องแดดนี่แดดหูดับแต่ไม่อีหลีนะครับผมนี่ ขนาดช่วงนี้ช่วงประมาณช่วงนี้กะ อาทิตย์นี้ก็ถือว่าฮ้อนแฮงอยู่นะครับผม แต่ว่าถ้าเราสังเกตเบิ่งสภาพอากาศจังซี่มันก็เริ่มจะสิเบิดฮ้อนแน่แล้วนะครับผมถ้ามันยังฮ้อนคักๆนี่แสดงว่า ตี 5เนี่ยมันจะแดดเต็มฟ้าเลยนะครับผมพี่น้องย่างฮ้อนเลย นะครับผมแล้วพี่น้องคิดว่าแดดประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่าย แห้งจังนะครับผมพี่น้องจังครับจะว่าผักผมตายเบิดแต่ผมสิไปถ่ายอัปเดตสวนผักซะเบิ่งนะครับผม แต่ให้เบิ่งบรรยากาศอันนี้ก็สิเป็นโรงงาน อีหยังบุเนี่ยนะครับผมเฮ็ดอีหยังบุ น่าจะเป็นพวกอะไหล่รถนี่แหละนะครับผมเพราะว่าฝั่งข้างนั้นก็เป็นพวกว่าเสียม เฮ็ดโครงรถนะครับผมฝั่งข้างในพุ่น เส้นนี้ผมก็เคยถ่ายแล้วนี่ว่า สภาพอากาศบ้านเมืองเขานะครับผมยามมื้อเช้า บ้านเขาก็ดกตายกันพี่น้องผักบ้านเขาก็เลย อันนี้ทุ่งนาเขาก็อันนี้มันจะปลูกบักถั่วเขียวถั่วนันเตาเป็นสั้นนะครับผม โอ้บ้านหลังนี้งามงามว่ะ นี่แหละครับผม ก็เลยถ่ายเก็บภาพบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งนำกันนะครับนี่ เป็นการมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะครับผมพี่น้องประเทศญี่ปุ่น นะครับผมช่วงนี้ก็หน้าฮ้อนอยู่นะครับผม ฮ้อนแฮงอีหลีนะครับผมไปจะตายร่วม นี่ครับ โอ้ มิดดีขนาดวะ มิดซีรีเลย นี่ผมมักหญ้าแล้วนี่เราปลูกหญ้าไว้หน้าบ้านนะครับผม มันเฮ็ดให้มัน ผมมักแบบนี้แหละบ้านแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นสิล่ะ หลังน้อยๆนะครับผมหลังน้อยๆเป็นตาอยู่เป็นตาอยู่ เฮ็ดสวนหน้าบ้านพร้อมจังซี่แหม แล้วก็เขาใช้พื้นที่นี่โคตรคุ้มค่าเลยดิประเทศนี่นะครับผมพื้นที่เล็กๆน้อยๆนี่เขาปลูกผักปลูกอิหยังไว้เต็มเบิดเลยดิ ใช้พื้นที่คุ้มนะครับผมบ้านเขานะ ฮ้อน เมื่อย ปั่นจักรยานก็เมื่อย ฟังทางที่เป็นถนนใหญ่นะครับผมนี่ อันนี้ก็อยู่ในซอยฮอดร้านคนม่อนละ <laughs> คูมงคูมง ร้านอิหยังวะ มันคืออิหยังบ่รู้ เห็นว่าผมมักบ้านจั่งซี้นะสไตล์ที่เราปลูกสวนไว้หน้าบ้านจั่งซี้พี่น้อง มันมีหม้องเรานั่งเล่นมัน เราเบิ่งแล้วมันได้เย็นตาดีแหมนะครับผม มีสวนหน้าบ้านมีปลูกหญ้าขึ้นจั่งซี้นะ <laughs> ก็จั่งซี้นะครับผมพี่น้องมักจั่งซี้ล่ะ สไตล์แบบนี้แหละ คันมีวาสนาได้เฮ็ดเรือนเจ้าของก็สิจัดแบบนั้นล่ะ แมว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  แมว อันนี้จะเป็นสวนผักนะครับผม แต่มันแปลกนะผักมันบักถั่วดกดกพี่น้องบักถั่วสวนนี่นะ นะครับผมแต่ว่าแห้งที่ไปซื้อดิ บ่กินดิ <laughs> อยากไปหาเฮ็ดคลิปมาขอซื้อผักเขาอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิลองเบิ่งอยู่นะครับผมเดี๋ยว ตั้งท่าดีๆก่อน <laughs> ฮ้อนละนะครับผมนี่ ฮ้อน ฮ้อนขนาดเลยวะ ปั่นมาจากไหนทีวะมาเส้นนี้ มันบ่ไกลครับผมมันค่อนข้างที่สบายอยู่สำหรับโรงงานผม แล้วมันก็บ่ได้ขี่บืนโนนบืนเขา นะครับผม ถึงแล้วผักอ้ายกับเจ้าซื้อนี่แต่ว่าผมก็ไปซื้อนั่นมาอันมุงไว้อยู่ ซื้อผ้าสแลนมาบังแดดไว้นะครับผมบ่ซั้นนี่บ่ไหว นะครับผม โอ้ว่ะ ฮ้อน นี่ เบิ่งสิอัปเดตผักสู่เบิ่งนะครับผม หางแตนพี่น้องหางแตนเหี่ยลงเนาะ เดี๋ยวผมสิอัปเดตผักสู่เบิ่งนะครับ มันเหลืออีหยังเนี่ย แล้วก็ปลูกไม้ก็มีนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกัน อันนี้ผักอีตู ผักอีตูก็ยังเหลืออยู่นะครับผมผักอีตูก็พอได้เก็บกินอยู่ นี่ บักพริกก็ตายแน่บ่ตายแน่แหละครับผม หมากกะเหี่ยวนะครับผมพี่น้องมันแดดแฮงโพด อันนี้ใบกะเพราญี่ปุ่นนี่ครับผม อันนี้สิเป็น ผักบุ้ง นี่เป็นขึ้นช่ายครับนี่ อันนี้ผักแพวผมตายหมดเลยเด้ อันนี้ผมปลูกใหม่แล้วนี่ผักแพวอันนี้จะเป็นผักไก่ผักขะแยงนะครับผมนี่ซื้อรถไถแล้วเอา ตัดต้นมันมาซ้ำไว้นั่นจะเป็นผักกาดนะครับผมหว่านใหม่ เพิ่งไปซื้อมานะครับผมผักกาดนี่ ไปซื้อมาอาทิตย์ว่างหันละไปซื้อมาพร้อมกับผ้าสแลนนี่เอามาบังแดดนี่นี่พี่น้องผักตัวนี้ ผักตัวนี้กินกับค่อนข้างที่จะแซ่บอยู่อ่อมก็แซ่บอ่อมใส่ไก่ใส่หมูก็แซ่บนะครับผม นี่ครับซื้อผ้านิ่มใส่ ป่องเบียร์ ป่องเบียร์ผมเฮีย ลมพัดมาปลิวอยู่ครับผมเราต้องมาเก็บดิ บ่ได้ดิครับ บ้านเขามันสะอาดสะอ้านครับผมเฮ็ดคือบ้านเราบ่ได้น่าอายเขา ฟ้าก็เป็นแดงๆจังซี่ว่ะ นี่มันจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วมันเริ่มสว่างซ่าแล้วมันก็เริ่มค่ำไวแล้วนะครับผม ปกติตื่นมา5 โมงแลง6 โมงแลงนี่แดดเต็มฟ้าอยู่นะครับผมเดี๋ยวนี้ตื่นมา5 โมง6 โมงนี่เริ่มเป็นครึมๆแน่แล้วจังซี่นะครับผมพี่น้อง ผมที่สังเกตเบิ่งจังซี่เอานะครับผม แต่ว่ามันคันถ้าได้ฮ้อนมันก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลีประเทศนี้ก็เลยนะครับผม หน้าห้องก็เป็นแต่ตายคัก เฮ้ยไม่ อุ่นห้องเฮียนก็หกแน่จักหน่อย <laughs> เดี๋ยวสิรีวิวห้องให้เบิ่งใหม่นะครับผมว่าค่าเช่าอหย่างจังใด ถ้าผู้เพิ่นมาติดตามใหม่นะครับผมพี่น้อง มีห้องน้ำห้องเนื้อพุ่น ผ้าเขียนเต็มอาญะ <laughs> ยังกินข้าวเนาะมื้อนี้ โอ้ฮ้อน เอ้าครับผมมันฮ้อนเอ้าเนี่ยครับผมให้เบิ่งปฏิทินเนาะ เดือน8นะครับผมในเฮ็ดงาน17มื้อนี่ครับผมพี่น้องทำงาน17วันนี่หยุดยาวนะเห็นบ่หยุดยาวอาทิตย์ว่าหั่นน่ะบ่ได้ไปไสหรือบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังเลยวันนี้ผมสิมาอัพคลิปสู่พี่น้องฟังผมสิลงคลิปสู่มื้อสู่มื้อนะครับผมคลิปสั้นแน่ยาวแน่สิอัปเดตชีวิต อยู่ประเทศญี่ปุ่นให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมพี่น้องว่าเป็นจังไดอิหยังจังไดแล้วผมสิ รายงานแล้วก็สิรายงานเรทเงินให้เบิ่งพร้อมว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อ เรทเงินอยู่ที่เท่าใดนะครับผมพี่น้อง ตามได้ว่าได้ แจ้งข่าวสารให้พี่น้องเบิ่งพร้อมนะครับผมว่า มันเป็นจังใดนะครับผมเดี๋ยวผมสิ ให้เบิ่งเรทเงินนะครับผมมื้อนี้วันที่22นะครับผม22สิงหานะครับผมตอนนี้เวลาตี 5เดี๋ยวเรามาเบิ่งอัตราการแลกเงินนำกันว่าวันที่22สิงหานี่อัตราการแลกมันอยู่ที่เท่าใดนะครับผม นี่นะครับผมอัตราการแลกเปลี่ยนมื้อนี้นะครับผมพี่น้องอยู่ที่ 23.28 นะครับผมนี่มื้อนี้วันที่22สิงหาเวลาตอนตี 5นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อเรทเงินมันเป็นจังไดแล้วพี่น้องก็ คิดเบิ่งนำกันเอานะครับผมว่ามันเป็นมาจังใดมันเป็นตะคือบ่สำหรับผู้ที่สิมาใหม่นะครับผมว่า เบิ่งสถานการณ์ก่อนนะครับผมสำหรับผมเนาะถ้าถามผมนะผมจะ แนะนำให้เบิ่งสถานการณ์ทิศทางเรทเงินกันว่ามันจะไปในทิศทางใดมันสิคุ้มค่ากับการที่เราเสียมาบ่นะครับผมสำหรับคนที่สิมากับบริษัทจัดหางานก็อย่างหมู่ผมนะครับผมว่าถ้ามากับรัฐบาล มากับโครงการใน MJ8 นั่นมันก็สิโอเคได้อยู่เพราะว่าตัวนั้นค่าใช้จ่ายมันถูกนะครับผมพี่น้องมันแทบจะบ่ได้เสียอหย่างเลยนะครับผมฟรีทุกอย่างนะครับผมพี่น้องก็สิมีค่าอยู่ค่ากินค่านู่นค่านี่เฮาให้ซื้อนะครับผมสำหรับผู้ที่อยากมาอีหลีณสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมแต่สำหรับผมนี่ผมอยากให้เบิ่งเรทเงินซะก่อนว่ามันสิไปจังใดมาจังใดมันสิขึ้นบ่หรือมันสิลงอีกบ่หรือมันสิทรงโตจังซี่นะครับผมรอเบิ่งสิ้นปีนำกันนะครับผมค่อยพากันตัดสินใจเนาะสำหรับผู้ที่กำลังอยากมาแต่ว่าสำหรับผู้ที่เรียนภาษาอยู่กำลังสิมาก็สู้ๆเอานะครับผมพี่น้องมาแล้วก็ให้สู้ให้มันสู้ผู้สู้คนนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็บ่มีอย่างไรก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้องก็มาถ่ายอัปเดตสถานการณ์ หลังบรรยากาศหลังเลิกงานสู้พี่สู้น้องเบิ่งนะครับผมระหว่างทางจาก โรงงานมาที่พักนะครับผมว่ามันเป็นอย่างไรสถานการณ์มันเป็นอย่างไรสภาพอากาศตอนนี้มันเป็นอย่างไรตอนนี้ก็ร้อนคือเก่าอยู่นะครับผมแต่ว่าฟ้าก็เริ่มไอ้มืดเริ่มมืดเร็วแล้วก็แจ้งซ่าแล้วนะครับผมพี่น้องอีกประมาณเดือนนึงก็เบิดหน้าร้อนแล้วนะครับผม เดี๋ยวสิอัปเดตสู่เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆว่าสถานการณ์แต่ละมื้อแต่ละมื้อมันเป็นยังไงนะครับผมพี่น้องเอาสั้นละนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกันแน่นะครับผมผู้ใดยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ให้ผมเนี่ยก็ฝากทุกคนกดติดตามให้ผมนำแน่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่นะครับผมพี่น้อง3ช่องทางเลยนะครับผม YouTube TikTok เพจนะครับผมพี่น้องฝากทุกคนไปกดติดตามให้ผมแน่นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ